อร่อยไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับแม่หมี
และลูกหมีครับ
ช่องของแม่หมีนะคะ เป็นช่องที่รวบรวมไปด้วยเรื่องราวไลฟ์สไตล์ ความงาม และความฮาค่ะ <laughs> อ่าวันนี้นะคะเรานะคะจะมารีวิวนะคะ นี่เลย jelly Trolli นะคะอ่าให้ดูชัดๆ เป็น jelly แท้ใช่ไหมครับลูก
ใช่
ยังไงบ้างคะ
ห้ามกินเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวท้องอืด
แกะลูกโลกก่อนไหม อ่า โอ้โห บีบให้ดูหน่อย โอ้โอ้ไส้ทะลัก อืม เปรี้ยวมาก อืมอืมอืมโอ้โห
อืม
โอ้กินอะไรต่อดี แกะก่อน
ของเติร์นคืนนี้นะอืม
ของเตยแกะง่าย แกะง่ายอ่าไหนแกะให้ดูหน่อย
รสสตรอเบอรี่
อืมอืมอันนี้อร่อย หวาน อันนี้โอ้ว้าว พอแล้วไหม นี่เดี๋ยวเอาลูกเตอร์แกะอันนี้ อืมเดี๋ยวแม่กินเองว้าวโอ้รสส้ม อืม ข้างในเป็นโค้ก โอ้ อืม นี่นะคะ หมดโควต้าสำหรับเด็กแล้วนะคะ ที่จะกิน jelly อืม วันนี้นี่ เก็บไว้กินอาทิตย์หน้านะ อร่อยไหม
อือฮึ
อืม อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย